กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง KUN Roger นะครับอ้าว เอ้ยทักมาผิดเวลาจริงๆ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox map Blox Fruits นะครับ ที่มันอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้ เนี่ยครับรูปร่างท่าวิ่งประมาณนี้นะ นี่เลย แล้ว ทางของนี่มันจะเปลี่ยนไปนะครับ กล่องที่เราเห็นนี่กล่องผลกับกล่องดาบมันจะไม่มีอีกแล้วครับแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ มันอยู่ทางนี้ครับคุณเห็นทางเมนูไหมครับ มุมซ้ายนะครับซ้ายล่างนะแล้วคุณก็กดออกมามันจะเห็นมีตัว L ขึ้นหน้าเนี่ยครับ ข้างๆกับค่าพลังคุณก็กดเข้าไปครับนี่คือกล่องภายในตัวเราไม่ต้องมาเก็บเออเราไม่ต้องเดินมากล่องมาคาเฟ่เพื่อมาเอาของอีกแล้วครับและ มีของพวกนี้ยังไม่พอ มันเก็บผลให้เราด้วยครับ ว้าว มันเก็บทุกอย่างเลยครับประมาณนั้น นี่คืออัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ โอเคตอนนี้เราจะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาดู เอฟเฟกต์นะเผื่อเผื่อมันเปลี่ยนไปด้วย เอฟเฟกต์พวกนี้ก็น่าจะยังไม่เปลี่ยนครับ หมัดก็จะเป็นมาเนี้ยแต่หมัดน่าจะสวยขึ้นนะครับ อันนี้ผมปรับต่ำสุดเลยนะ เดี๋ยวลองปรับสูงสุดให้ดู สักครู่ครับ ปึ๊บแป๊บหนึ่ง อ่ากดเข้ามาตั้งค่าแมนนวล โอเค นี่หมัดสายฟ้าครับ ซูมเข้าใกล้ๆรู้สึกว่ามันจะลื่นลื่นมากนะครับแต่แบบตอนเข้าๆมันจะอาจบั๊กหน่อยนะครับช่วงแรก นี่ครับ เนี่ย ประมาณนี้ โอ้โหวิ่งโคตรไวมีพระตื่นได้เมื่อกี้ ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่สู้นะครับเรารู้เราสู้เขาไม่ไหว โอเคนะครับมันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะปิดแมนนวลก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าตอนนี้มีผลอะไรมาขายบ้างเผื่อมันมีผลใหม่มาขายนะ สักครู่นะครับ มันจะมีผลหนึ่งผลหนึ่งนั้นคือผลอะไรเดี๋ยวเราไปดูครับ ที่แพงกว่าผลมังกรด้วย
นั่นคือ
ผลเสือนะครับทุกคนมันเข้ามาแล้วในราคา นับก่อนโอ้โห เงินมันแป๊บนึงครับ มันประมาณมันหมดสต็อกผมดูไม่ได้วะ แต่แต่ถ้าใช้โลซื้อโอ้โหสามพันโล ก็ไม่ได้ถือว่าแพงหรือว่าไม่ได้ถือว่าน้อยเกินไปนะครับ ราคาราวๆกับผลมังกรนะครับ ผมว่าแพงกว่ามังกรนิดนึงผมว่า โอเคนะครับ คือผลเสือนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ โอเค ค่าเงินหรือค่าอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนวิ่งดูดิ มันมันจะคล้ายเอฟเฟกต์แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันไวเกินอ่ะ มันแบบยังไงอ่ะ ผมอธิบายไม่ถูก มันอุ้ยดูท้องฟ้าครับ มันจะมีเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร ดวงจันทร์ ดาวอังคารอะไรนะครับ แล้วก็มีดาว มันสีสีรุ้งนะครับ แล้วดูตอนฟัน โอ้โห เอฟเฟกต์นี่แบบกระจาย เรามาดูคาคาบูชะนะครับ คาบูชะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ต่างมาก แต่ตอนวิ่งอ่ะ เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างมาก นี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ โคตรเท่ อะไรครับเนี่ย แล้วมันจะมีเห็นไหมครับ ควันทางพื้น ถ้าถ้าวิ่งบนพื้นดินมันจะมีแบบหลุมๆหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดู ไม่แน่ใจนะครับว่าผมดูออกไหม เห็นไหมครับ มันจะมีหลุมๆแป๊บเดียวนี่ ใส่ได้เหมือนในคอมเลยนะครับ เราใส่ทางเก็บอาวุธนะครับ แค่เรากดเข้านี่ เรากดอันนี้นะครับ แล้วเราก็สมมุติเราอยากเปลี่ยนดาบ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาโยโยรุเล็กมาเล่น เราอยากเปลี่ยนดาบใช่ไหมครับ เราก็จิ้มไปที่ ของที่เราอยาก อยากเปลี่ยนนะ เราก็กดสวมใส่เลย มันก็จะเปลี่ยนให้แทนเลยนะครับ แค่นี้เองครับ ไม่ต้องเดินไปไกล มันอยู่ติดตัวเราเลย อันนี้คือโคตรดี แต่ผมที่ผมคิดว่านะ ข้อเสียอันนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมคือแบบ เห็นไอ้ทาง ข้างล่างไหมครับ ข้างล่างตัวผมนี่จะเป็นพวก skill หมัดหรือว่าผลนะครับ มันคล้ายๆแมทคิงเกินไปครับผมว่า มันดูแบบ ไม่ลื่นตานะสำหรับผมนะ มันไม่ลื่นตาเกิน มันแบบ ไม่ค่อยดีนะผมว่า เออ ความคิดส่วนตัวนะครับนะครับ ประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับ